สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ
อยู่บ้านพี่เดือน
เย็นนี้หาอยู่หากินอีกตามเคยครับ หลังจากที่ <coughs> ไปรับหลาน กลับมาจากโรงเรียนแล้วก็
ยกแล้วกุญแจอ๋อ
รับหลานมากลับมาจากโรงเรียนแล้วก็ไปยามจั่นครับ FC ทุกคน ไปยามจั่นเนาะ นี่เอาถุงไปด้วยเผื่อจะติดเนาะ เผื่อจะได้ ว่าจะหมานไหม
ป้า
เนี่ยเอาผ้าเนี่ยไปเก็บดิ
ลองที่เดินหนูจับ
นี่ผ้าเนี่ย
มองมีแล้ว
ไปครับ ตามครับ เดี๋ยวขี่รถไปเลยเนาะ พาหลานไปด้วยน้องไปด้วย <coughs> สวัสดีครับ ถึงที่หมายแล้วครับ FC ทุกคน หลังนี้ยังไม่ลั่นเนาะ โล่งเกินไปเนาะ แต่มันรกอยู่ ก็พอได้อยู่ ไปดูหลังนู้นเนาะ ลั่นไหม ลั่นไหมนั่นน่ะ โอ้โห ไม่ลั่นครับ FC ทุกคน มองดูแล้ว ท่วม น้ำท่วมนู่น น้ำท่วมเลย น้ำเริ่มเข้ามาแล้วก็ท่วมเลย เอาไว้อย่างนี้แหละ ถ้าคนอื่นเขาสูบน้ำก็อาจจะลดอีกเนาะ เอาไว้อย่างนี้ก่อน ไปดูสองหลัง ฝั่งนู้นครับ ถึงที่หมายนะครับ ลั่นไหม ลั่นนะ โอ้โห นี่หลังนี้ลั่นครับ นี่หลังนี้ลั่น หลอกอีกบอ ไม่ได้ยินเสียงคลุกๆเลย หลังนี้เราลั่นไหม โอ้ ลั่นเหมือนกันนู่นนะ ดูหลังนี้ก่อนเนาะ ดูหลังนี้ก่อนครับ ยุ อย่าไปไหนนะ ยามหลังนี้ก่อน มีปลาเข้าไหม
ป้าการน้ำหมด
มาเด้อ ขอโทษเอ้ย น้ำท่วมเหมือนกัน เมื่อวานขยับลง ไม่มีเสียงนะ
บ้านน้ำนี้ก็เต็ม
ลั่นลงแม่นั้น ไม่มิดลงหอย
ไม่สุด
<laughs> ปากอ้าเลยเนี่ย มันไม่ลงเนี่ย นี่ หอยมันอันนั้น มันลั่นเฉยๆ โอ้หอยมันเหน็บไว้เนี่ย มันไม่ลื่นลงเนี่ย พลาดไปแล้วครับ หอยผม พลาดไปแล้วหลังหนึ่ง โอ้ มันเป็นอย่างนี้ นะครับ ครับ
ป้า ป้าปานนาก็เห็นพุ่มน้ำน่ะ นาก็เห็นพุ่มน้ำแล้วหนูก็จะวนตี
หลังนี้หลอกแล้วครับ
ให้มันเข้าจานตรงนี้
ลั่นไม่มิด เอาลวดมัดไว้
ไปข้างหนึ่ง
น้ำท่วมอีก
ไปข้างสอง
มันไม่ลง หอยมันขัดไว้
ป้าหนูจะก็เห็นในดูสอง หนูจะเอาไปหินใหญ่ ก้อนหินใหญ่ แล้ววิ่งไปถนน มันเข้ากันเลย
หลังนี้หลอกอีกแล้ว หลอกแล้วหลอกเล่า โอ้
แล้วก็เห็นใหญ่นี่ไปชิแล้วมันตายเลย
น่าจะครบ
อ้าว
ไปครับหลังนู้น
เวลาไป
ลุ้นดูหลังนู้นเนาะ หลังนี้ลงไม่มิด
หลังนี้มองได้ไหมอะไร ไปเลยพอไหวได้ หมดน้ำนี้ก็พุย น้ำพุย
ลุ้นกันลุ้นกัน หลังนั้นเปล่า
ลงไม่นั่นเป้า
ลงไม่มิดอีกบอ เออมิดอยู่นี่
น้ำพุละกุ้ง
จะมีปลาไหม
บ้า พี่ปานหนูไม่เห็นมาสร้างรังเลย
มันเงียบ
ป้า เห็นผู้ชายบ้างคนนั้น เดินหา นี่ นั่นจมูกของหนู จมูกของหนูตะปะตะปะ
ดูดิ
มา
ปลาอะไร
ขึ้นมาเลย
ป้า ได้
นั่นไงนั่นไง
ได้พอดี
ดูอย่าเปิด ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก ปลาดุก
นู่นไปเอาถุงมาใส่
ทุ่งทุ่ง
นี่ดูชัดๆนี่ไง
ลงถุงนี่เหรอ
โอ้
เนี่ยถุงอ่ะ
เออ
ลุงโยถุง
ใช่ มัน ตัวแรกให้มัน นี่ออกแล้วนู่น ไหน ไหนลุงจะจับ ตัวไม่อ้วน
ตัวไม่อ้วน
ปลาดุกผลใหม่ โอ้ย เนี่ยเพิ่งซ่อมเมื่อวานเองเนี่ย เมื่อวานมาซ่อมเนี่ย มันแตกออก ถือว่าหมันอยู่ครับเนี่ย
เอามาจะได้หอย
หักเงี้ยงนะ
มัน หนอนหอยหอย
วิธีหักเงี้ยงนะ เนี่ย
ที่เอา
รูไม้
หอย
เอาเงี้ยงคมๆเนี่ยเสียบเนี่ย กด แกรกนี่เงี้ยง เงี้ยงคม ง่ายๆ แบบง่ายๆแบบบ้านๆ
ป้า
โอ้พอได้ปนแล้ว
จะมากินหอยอ่ะ จะเป็นแล้วอ่ะจะเป็น
นานครับไป เดี๋ยวดักก่อนครับ
แล้วอ่ะ ว่าเป็นเรา
พอได้พ้นแล้ว
เราจะป้นหอย
ฮะ
หอยอ่ะ เราจะป้นหอย ป้าดู
ฮะ ตัวเล็กแห้งหมาน
ก็กินหอยอยู่
เสียดายตัวนั้น ลงไม่มิดเนาะ
เสียดาย
หอยมันขัดไว้อะหลังนั้น ทะลุอีกแล้ววะ
ลูกกับพ่อกับลูก จะไปที่ เป็นน้ำไปไหน ตรงนั้น
หาผมอีกแล้ว หนักมาก หาคนใช้ก่อน หาผัก ระวังดีๆระวังไม่ดีก็ ลงไม่มิดเหมือนเดิม เหมือน หลังเมื่อกี้อะ ลงไม่มิด นู่น เปี้ยเอาไว้
ป้ามาไปขึ้นสะพานก่อน ไหนก็หนูอยากเล่น ก็หนูอยากนั่งก้อนหิน ก้อนหินนี้
ตัวนี้แหละ
หนู
ตัวแต่ไม่ได้ลั่นนะจันนะ ปลาข้อมันก็ลั่นนะ เอาอีกนิดนึงมันลั่นแล้วเชือก3เส้น
สะพานได้
ข้างใน มัดไว้หน่อยเนาะ
สะพานได้ แต่พอดีได้
หัวเป็ดปลาทอด
ป้าทีมออกแรงทางได้ แล้วก็ การจะลั่นจะมันจะได้พอดี ป้า ให้มันมีอย่างนี้ล่ะอย่างนี้น่ะ
อันนี้แหละครับ เดี๋ยวก็
ว้าว
หลังนี้ลั่นฟาว หอยมันขัด ปากลั่นนั่นน่ะ ขัดไว้ก็เลยไม่ลงเม็ด ลงไม่มิด ส่วนหลังนี้เพิ่งซ่อมเมื่อวานก็ ซ่อมเสร็จแล้วดักไว้ก็ ติดตัวหนึ่งเนาะ ปลาดุก ใสสวยเลยตัวเดียว หลังนู้นก็น้ำท่วม หลังใหม่แกะกล่องสดๆใหม่ๆ ก็ได้พอปนอยู่ ตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวจะเอาไปทำกับข้าวครับไปติดตามครับเนี่ยได้กับข้าวแล้ว กับข้าวเย็นของเรา มาสวัสดีครับ <coughs> มืดครึ้มนี่ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือ ไม่ตกหรอกมั้ง อาจจะแรงแล้วเนาะ ฝนทิ้งช่วงแล้วมั้ง
ว้า
มายุกลับบ้าน
ว มันก็นี่
จะทำกับข้าวต่อเรา นี่ปลาดุกตัวเดียวก็ทำได้ ตำน้ำพริก
ว้าวมันก็อย่างนี้
ปลาดุก แซ่บๆตก
ตาจะชิมกับดัก
ปลอยๆถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวจะทำการ ชำแหละปลาดุกก่อน ทำกับข้าวเนาะ เอาไปตำน้ำพริก ปลาดุก
ยายทำอะไร ไม่ใช่ อ๋อยายล้างห้อง น้ำมันลงข้างล่างเนี่ย อ๋อยายล้างห้อง ลงแม่งลงแอ่งนั้นเลย ที่บ้านทำอะไรกิน ป้าไม่รู้เรื่อง น้าทำอะไรกิน
ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ นี่ครับ หลังจากที่เรา ยามจันมาเนาะได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งเนาะ ปลาดุกนาเหนียวมากครับเหนียวมาก นี่ ต้มแล้วก็ตำน้ำพริกครับ นี่ ปลาดุก ยามจันมาก็ได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งเนี่ยตำน้ำพริกปลาดุกครับ FC ทุกคน คนหมานปลาดุกอีกแล้วหมานปลาดุกวันนี้นานปลาดุก วันนั้นหวานกบอันนี้หมานปลาดุก แซ่บๆครับเหนียวมากครับปลาดุกนา อยู่คลองไส้ไก่เนาะ ปลาดุกธรรมชาติเหนียวจริงๆ แซ่บๆครับ FC ทุกคนกินข้าวด้วยกันครับ ผักก็มี ผักอีทอนผัก กระถินริมรั้วผักกระเฉด อันนี้ก็แกงหน่อไม้ น้องเขาให้มาถ้วยหนึ่งเนาะ นี่ แซ่บๆแซ่บๆด้วยกันครับขออนุญาตกินข้าวครับ FC ทุกคน เนี่ยหาอยู่หากินแบบบ้านๆก็ประมาณนี้แหละครับแซ่บๆแบบบ้านๆนี่ยามจันมาได้ตัวหนึ่งก็ตำน้ำพริกกินได้เนาะ นี่เต็มถ้วยเลย แซ่บๆครับ สดน้ำฮ้อนๆจักหน้อย ข้าวก็ร้อน ผักอีทอน ผักกระถิน แบบง่ายๆเลย นี่ แซ่บๆครับ นี่ไง
เบญจออยซีเคอร์มิน เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานกว่า 5 ปีนะครับ และการันตียอดขายไปทั่วไทยกว่า 2 ล้านกระปุกครับ วันนี้ผมขอเป็นตัวแทนพวกเราทุกคนนะครับ ขอบคุณคนไทยทุกท่านเลยครับ ที่ให้เกียรติให้ความไว้วางใจให้เราเป็นเพื่อนสนิท
แค่นี้แหละครับ ขออนุญาตกินข้าวครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ แซ่บๆ